เฮ้ย
ฮะ ต้นกล้า
บอกแล้วว่าขึ้น
จริงปะ ไหน มันจะขึ้นเหรอ
มันอาจจะขึ้น เดี๋ยวลอง
หา
test กันนะ ในวอลอ่ะมันดูไงอ่ะในวอลอ่ะหมายถึงว่า หมายถึงว่าดูอะไรอ่ะ หมายถึงวิธีส่งหรือว่า หนูหาดิอะไรนะหาลิงก์ซองแดงไม่เจอเหรอหรือยังไง
ขึ้นยัง โอ้ โอ้จริงเหรอ
เดี๋ยว test ก่อนพอดี test ของ กะกะ มันไม่ขึ้น
ติดตามไว้เลยครับเดี๋ยวเราเปิดเลขห้อง
มันไม่ขึ้นจอแต่ว่าพวกพี่เห็นอยู่ แต่บางทีมันก็ไม่ขึ้นเลยก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
พี่คิดถึงไหมครับหนูชื่อโอลิฟฮะ
จำไม่ได้เลย
ไม่น้องเพิ่งติดตามเอง
ผมเหลือเงินแค่200เก็บไว้กินก็ได้
เก็บไว้เก็บไว้
ผมรอเลขห้องอยากเล่น เดี๋ยวพี่เขาไปดู
6,000ไลค์ครับทุกคน
เห็นแต่ของไดมอนด์ตอนนี้ยังไม่รีไง ฮีโร่2-1พร้อมยัง เดี๋ยว test ก่อนว่ามันขึ้นไหมว่ามันขึ้นพวกพี่เห็นไหม ขึ้นอยู่วันนี้ขึ้นเว้ย ปกติไม่ค่อยขึ้น
ไม่แต่ว่าถ้าขึ้นไลฟ์เรามันจะขึ้นไหม
ไม่ ถ้าไลฟ์ผ่านในเนี้ยขึ้นแต่ว่าไลฟ์เราไม่ขึ้น จะ2-1เหรอ
โอ้โหเจ้า2-1เหรอคนแรกเลยนะเว้ย
จะ2-1เหรอ
กลัว <laughs> กลัว
สอนสมัคร wallet หน่อย มีเบอร์โทรวะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ ถ้าต้องไปยืนยันสิทธิ์เซเว่นพี่ก็ยังไม่ไปหรอก ผมยังไม่เล่นนะได้คิดถึงน้องตังที่สุดเหลือ2,000อ่า
พร้อมอย่างครับว้ายกลัว
มาดิ มาดิ กล้าอยากโดนตบเหรอ
เฮ้ยกลัวน่ะแต่ว่าอัดตัวนะเว้ย
เอออัดตัวนะกะเฟรมเดี๋ยวเขามา สร้างห้อง2-1ก่อน คนแรกวะเนี่ยคนแรกและคนสุดท้ายหรือเปล่า เพราะว่าพวกพี่ปิด เพราะว่าพี่ปิด โอเค
โอ้ย พี่ขอเอาจัด3-1ได้ไหมครับคืออะไรได้ไหมเกินไปว่า
อ่า
ก็ต้องถามพี่กาวแหละ <laughs> พี่ก็ชอบอยู่
เจ๊ส่งรหัสให้น้องหน่อยนะ เดี๋ยวเขาบอกรหัสเจ๊
อ๋อเราจะ2-2-1กันก่อนครับวาวา สู้ๆนะพี่จริงส่งกำลังใจให้พี่ด้วยทุกคน
พี่จะพยายาม
โอเคครับไปถ่าย TikTok
ใคร
ก็เชิญน้องก็ได้นี่ไม่ต้องบอกรหัส
อ๋อเออ บอกทำไมเอากี่เกมอะ
เอากี่เกมครับต้นกล้า
เปอร์เล่นนะหยอกหยอก
หา
เปอร์แพ้พวกพี่นะ เปอร์แพ้พวกพี่นะ
เออ
เพราะพวกพี่ลุม ไม่ไม่มีสองสองครับสองสอง 200มีซ้อมมวยกับลุง
ใช่พี่เพิ่งมา
เหนื่อยไหมซ้อมบอกรหัสหน่อย
ตอนนี้คือมีคนดูมา2-1ครับ
กี่เกม
ต้นกล้ากี่เกม
เอาสี่ในเจ็ดหรือว่าเอา7 ใน 13วันแรกชิวๆได้หมด
ไม่รู้
เอาเจ็ดเอาเจ็ด
ถ้าเป็นเขาเขาก็อยากได้น้อยอ่ะ
เอาเจ็ดเลยเอาเจ็ดเจ็ดเลย
เจ็ดก็ได้ครับน้องบอกเจ็ดก็ได้ พี่เตรียมทำใจเลยพี่หา วันสามขอพัก เออต้องพักบ้าง
ไม่มีปืนอัพเนาะแล้วก็ไม่เอา AW
จองศาลาเลยเหรอ พวกพี่จะ2-1กันนะครับ
เอาไม่ได้ AW
ถ้าหนูอยากเล่นหนูก็รอเลยนะเพราะพวกพี่จะเปิดให้อยู่
เอาก่อสองกับหมวกสอง
โดน 7-0แน่หา
ระเบิดไม่เอา โอเค
เดลต้าอิงครับ เอ้ยทุกคนคนแรกเลยนะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ
เธออยู่ไหนเธอ เอากล้าโอเค
ผมก็ภูมิใจที่ได้ตกไก่หา
อ่ะ เธออยู่ไหน
เฮ้ยต้นกล้าเธอทำอย่างนี้เลยเหรอวะ
อืม
ผมขอสมัครวอก่อน
<laughs>
อย่าร้องไห้นะ
ทำไมอยากมาตบพวกพี่เหรอ
อย่าร้องไห้นะถ้าแพ้อะ
เออ
กฎมันเอื้อพวกพี่ขนาดนี้พวกหนูก็ยังอยากจะเล่นอยู่เนาะ
จริง ไม่มีอะไรเลยไม่มี skin ปืนไม่เอาอะไรเลย
เออ บอกรหัสหน่อยเอออันนี้พวกพี่2-1กันอะพี่เขาดูมา100ไงก็เลยจะ2-1เนาะ
น้องน้องอะไรนะ
ต้าเขา
น้องจะดูอ่ะ ยังบอกวิธีน้องไม่เสร็จเลย พร้อมยัง
ยูเหรอ
เอาอะไรไปดี
บอกละ เขาไม่ย่อท้อเลย เอาอะไรไปบ้างได้บ้าง
อืมได้แค่สัตว์เลี้ยงกับ ไอเนี่ย
ทำไงวะ
อุปกรณ์เสริม
ไอ้ต้ากดยังไง โอ้
อืม
สัตว์เลี้ยงเหรอ
กล้าก็เห็นหมดเลยดิ
เขาจะเอาอันนี้ เออต้าเอาไปเหรอ
อะไรอะที่เดาอะไร
ถ้าตาเอาอันนี้ก็ได้นะ
อ๋อ เดี๋ยวเขาดูก่อน
อืม
อะไรดีอ่ะ เขาว่า แฟลชก็ดีนะ
ฟินก็ดีไหมฟิน
ฟิน
ฉลาม
อ่า
อะไรเนี่ย
แฟงก็ดี
ผมเหลี่ยมกว่าฮะ
ผมยังดูไม่ได้เลยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ช่วย
ทุกคนช่วยยูหน่อยบอกยูหน่อย
เข้าแฟรงก็ดีนะ
จะร้องไห้แล้วบอก <laughs> หนูอ่ะก็พวกพี่จะ2-1กันอยู่อะครับแฟงเหรอ แฟงเหรอจิ้งจอกเงินเมื่อฟื้นเลือดจะได้รับเลือดเพิ่ม
แฟง
ตาแฟงเหรอ เอาแฟงไปทั้งสองเหรอ
แฟงไหม
เดี๋ยวเขาเอาเดกิไปดีไหม เห็นหมดอ่ะ
เอาเดกิอะเดกิต้องมีตัวหนึ่ง
งั้นเขาเอาเดกิก็ได้
อืม
แฟงคืออะไร
มัน เมื่อเพื่อนร่วมทีมของคู่หูถูกล้มโดยศัตรูจะได้รับ30 EP
อืม
ถ้าเกิด HP เต็ม หรือจะได้รับ HP 15หน่วย15หน่วยเองเหรอ
ไม่
เขาเอาลดความเสียหายจากด้านหลังดีไหม
เต่าอะนะ
เอา
อะไรเนี่ยจะบ้าตาย เอาเต่าไปแล้วบอกเอาเต่าไป กดส่งแบบซองอังเปา บอกหน่อยไม่ได้โอนแบบนี้นาน ดูไม่เป็นเหมือนกัน
พร้อมยัง
โอเคครับ
กล้าพร้อมยัง
เอาจะไปไหนไอหมาเน่า
คัดล็อกลิง พร้อมยัง กล้าพร้อมยัง
ก้าวพร้อมยังงับ ไอ้บ้า แรงมาก พี่ต้นกล้า
พี่ต้นกล้าอยากโดนตบซะแล้ว
หือ กดเลย
กดเลย มา
ตื่นเต้นมาก เดี๋ยวดู Netflix แล้ว น่ากลัวจังเลย
เออ พวกพี่เนี่ย
ก็วนลองดู
พวกพี่เนี่ยน่ากลัวมาก
ไม่ไม่1-1นะครับ2-1นะครับบอกเลย
เออ ลุมลุมตึงตึง
เออ
เราเล่นปืนที่เราไม่ถนัดไหม
ไม่
<laughs> นี่เลยเหรอ
จบนะ เอามันอันนี้ไม่ได้เหรอ
อะไรครับ
อัพไม่ได้เหรอ
ไม่ได้จ้ะ
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
โคตรโกงอ่ะบอกเลย
เรื่องโกงก็ยกให้พี่
จริง
ตามีโกงอะ
นะครับ
ตา
โดนหัวหกฟอง
โอ้โหตาเขาตกแล้ว
เราต้องให้เวลาน้องพันยาไหม
ก็ย่อเอานะ ลงเหรอ
ยังยัง เห็นตัวน้องไหม
ไม่
อาจจะโดนหรือเปล่า กับเขา
บนล่าง
ตา
ตาเจ็บแล้ว
ไม่ได้หรอก
<laughs>
อยาก add นานละโอเค
โอ้โห
ยูน้องยูโอเคเข้าแล้วเขายูยูอยาก add นานละ เดี๋ยว
เล่นยิงหัวแล้วครับอัดตัวแน่นๆ
เติมไปจ่ายค่าเน็ตก่อน
ระเบิดมาแต่ไหน
อยู่ในไอบอลเอ้ยอยู่ใน AirDrop
ไม่เล่นระเบิดดีกว่าไหม
ไม่โดนไม่โดนเมื่อกี้
อ๋อ ไม่เล่นละไม่เล่นละ
ตีมกระตุกไหม ทำไมเขาดูแล้วมันกระตุก
กระตุกไหมทุกคน สักที <laughs> ขอบคุณครับยูยู
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ได้เลยยูยู
ตาเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
บ้านเขียว
อ่า
<laughs>
กาเอ้ย ขนาดเปอร์ยังไม่ชนะเลยเพราะพี่ลุมอ่ะ
มาข้างในนี้
ไม่มีหรอกหนึ่งหนึ่ง
มีแต่2-1จะเอาไหม
เดี๋ยวทับโดน airdrop ทับตาย
หาไม่เอานะแบบเนี้ย น้องอย่างไรบ้าง
เอาไปไว้ฝั่งนี้ก่อนแป๊บนึง
เอาไง
อุ้ยย้ายไม่ได้
เฮ้ย เจ็บนะไอ้เต้า
สวย
อย่าไปเก่งอย่าไปเก่งก้า
ตังตังกล้าโดนยำอยู่
ไลฟ์กระตุกไหมอ่ะ
ใช่ไหมไลฟ์กระตุกไหม พี่ตาพี่ตูนสู้ๆนะโอ้ยไม่ต้องให้กำลังใจพวกพี่พวกพี่ก็ชนะเล่นเนี้ย
<laughs>
จริง
แต่ว่าหนูจะดึงตัวไอ้ดึงอะไรก็ได้นะแล้วแต่พวกพี่อัดตัวไงแค่นั้นหนูจะทำอะไรก็ได้
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
ๆพี่จะให้เกียรติโดยการ เข้าทีละตัวไม่จริง
ไม่ไม่ครับพี่ไม่เข้าทีละตัวจบนะ ถ้าเข้าทีละตัวพี่ก็เอา1-1แล้วดิ
ไลฟ์กระตุกไหมอ่ะ ทุกคนเขาถามหน่อย
อุ้ย <laughs> ดีเซอร์อีเกิลไม่ชุบแล้วกันนะหรือชุบ
ไม่ถูกไม่ถูก
โอเค
อ่ะดูไอ้บอลเลยโคตรเร็ว ได้เน็ตเตอร์เน็ตเตอร์
อ่า ต้นกล้าดูนเข้าแล้วแหละ
โด นเสียทั้งเงินเสียทั้งไอ้นี่ด้วย
โอ้ย
ขอบคุณค่ะยูยู
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวพี่บอกเพื่อนไปขอบคุณครับ
ฟื้นฟู EP ให้ทุกคนแล้ว
เสียทั้งเงินเสียทั้งศักดิ์ศรีไปเลย พวกพี่ไม่ชุบนะพี่ไม่ชุบ
แค่ลุมก็พอแรงน้องแล้ว
เธอออกไปดูไลฟ์หน่อยดิ
เออเดี๋ยวขอออกก่อน
แป๊บเดียวนะอย่าหลุดนะ ทำไมไลฟ์ดูกระตุกกระตุก
ไม่นะ
มันเป็นเพราะ
หนูรอด้วยต้าเขาไม่อยากเฮ้ย
เอาเขาให้
น้องทำอะไรอ่ะน้องยืนอยู่เฉยๆทำไม
น้องกินอะไรหรือเปล่า ให้เขาก่อนไงแล้วที่ค่อยเอา
เจ็บมากแต่ไม่เอาดิงั้นก็1-1ดิสนะ
อ่างั้นพี่เอา
ถ้าจะทำอย่างนั้นอ่ะ
ลากหัวลากหัวฝึกลากหัว
น้องจะลากหัวเขาเนี่ย จริง เอ้า
โดนหัวโดนหัว โดนหัว
เสียเงินฟรี อะไรเป็นแค่นี้พอเราเก็บตังค์ไว้มาแวว ตังๆไม่มาดูพี่ก้าเลย
ชนะสิ
พี่แอดเพื่อนผมได้เลย
ตึงจัดนะพี่
เอ้าก็ลุมเนาะ
แค่จำนวนคนก็กินขาดแล้ว
เออ ก็พวกพี่ลุมไง
โอเคเดี๋ยว add น้องยูก่อน กายเก่งมาก
กล้า thank you มากครับบู
ชนะเฉยเลยจริงจริง
แต่มันน้อยไปกับจำนวนเงินที่น้องเนาะ
จริงมันต้อง13
น่าจะ เออน่าจะ13
เดี๋ยวให้น้องเล่นกับเราต่อ
อืม พรุ่งนี้เอาใหม่พอก่อนพอก่อนพี่
รัวจัด
เจอผมใหม่แน่
โอ้ย
พี่เจอผมไหมเนี่ย
พอก่อนถ้าเปิดใหม่นะ
ก่อนถ้าเปิดไมค์นะ
พอ
พอ
ไหนนะ
ก่อนครับพี่ก้าพอแล้วก่อน
ก่อนครับพี่ก้าพอนั้นก็
เก้า
ร้อยโด
ร้อยโด
เจอผมอี
นะ
เลยนะ
กรอบแน่วันนี้เจอผมอีกรอบแน่